นะครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ Haxor castgame นะครับ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับ แบบไม่ต้องใช้ Hamachi นะครับ หรือแบบ NoIP ก็ได้ครับ นะครับ ขั้นแรกนะครับ ท่านก็ต้องไปโหลดตัวเปิดเซิร์ฟมาก่อนนะครับ นะครับของผม โหลดเป็น Minecraft Server นะครับ จะได้สะดวกนะครับ ก่อนอื่นก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ ตั้งชื่อ test แล้วกัน test โอเค เก็บ นะครับ ก็เปิด run ไปก่อนนะครับ run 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 รอให้มัน generate เสร็จนะครับ ปึ๊บ 5 7 4 8 3นะครับ ได้แล้วก็ stop นะครับ stop yeah นะครับ ก่อนที่จะเปิดเซิร์ฟนะครับ ก็อย่าลืมไปปิด firewall ด้วยนะครับ ปิด firewall นะครับ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ไหนนะ ปิดเสร็จก็นี่นะครับ ก็คลิกทำตามเลยนะครับ ก็ คลิกที่อัน อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปที่ new ก็คลิกที่ port นะครับ next ไปแล้วก็ ติ๊กตรงนี้นะครับ เสร็จก็ใส่พอร์ตนะครับ พอร์ต Minecraft ก็ 25565 นะครับ ก็ next ไป next ก็เขียนว่า Minecraft Minecraft โอเค ก็กดอีกครั้งนะครับ แล้วก็ มาที่พอร์ต next ต่อก็ ติ๊กที่ช่องนี้นะครับ UDCP ก็ใส่พอร์ต 2565 next ไป next ไปต่อนะครับ ก็ใส่ชื่อเหมือนเดิม นะครับ ก็ นี่ครับ มัน เป็นตัวที่ทำให้เชื่อมต่อได้มั้งครับ แบบทำให้เชื่อมต่อได้ ใส่พอร์ตเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมเลย นี่ครับ ก็มาติ๊กที่ช่องนี้นะครับ Load the connection ก็เขียนชื่อ Minecraft เหมือนเดิมครับ เอ้ย ถูกละ อีกครั้ง เย้ เย้อ๋อโอเค 25 เอ้ย 2565 ถูกแล้วนี่หว่า ติ๊กไปนะครับ ก็ Minecraft นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับชวบโอเค ต่อมาก็จะมา forward port นะครับ ก็คลิกเข้าไป Firefox แล้วกัน Firefox นี่นะครับ 192.168.1.1 นะครับ เข้าไปที่เราเตอร์นะครับ ของผมใช้ เราเตอร์ของ T Broadband นะครับ ใช่หรือเปล่า เย้ใช่ด้วย <laughs> นะครับสำหรับรหัสนะครับ ก็ สำหรับ เน็ตอื่นนะครับ ผมก็ไม่ทราบด้วยนะครับสำหรับเน็ต 3BB ก็ admin แล้วก็ pass 3bb นะครับ ก็ไปที่ Basic นะครับ เข้าไปที่ net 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 ที่ net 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 ใช่ป่าวว่า อย่าทับสิ นะครับ ก็ คลิก นะครับ ของผมนะครับ มันได้ ทำการ forward port ไปแล้วนะครับ นี่ครับ Minecraft ฟึบฟึบฟึบ นะครับ สมมุติของท่าน delete ไปก่อน delete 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 นะครับ ก็ คลิก เขียนชื่อนะครับ Minecraft โอเค Minecraft ไม่ต้องเปลี่ยนก็ปรับเป็น all นะครับ ใส่พอร์ต 2565 2565 แล้วก็ IP address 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 date อะไรสักอย่างนะครับ ก็เข้าไปที่ cmd นะครับ ก็พิมพ์ ip config นะครับ ก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ล็อกอะไร ล็อก con IP address 192.168.1.2 ครับ ก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย เต็มที่ <laughs> นะครับ start port ก็ 2565 นะครับ 2565 เสร็จก็ กดนี้นะครับปึ๊บ โอเค ได้หรือยัง นะครับ ก็ได้แล้วครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ พอนะครับ พอท่านทำนี้เสร็จนะครับ ท่านก็มา ที่ ตัวเปิดเซิร์ฟของท่านนะครับ ก็มาแก้ไขนะครับ ก็ ปรับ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  ปรับนี่เป็น false ก่อน F A L S E โอเค false เสร็จก็ IP นะครับ ต้องใส่นะครับ 192.168.1.2 นะครับ นี่ครับ ใส่ตามไอตัว IP นั้น IP address เลยนะครับ IP address โอเคท่านก็ปรับแต่งอะไรของท่านไปเสร็จนะครับ ก็เซฟ ก็ลองรันเซิร์ฟดูนะครับ ว่ารันได้หรือเปล่า นะครับผมก็รันได้นะครับฟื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 บนะครับ โอเค สำหรับนะครับ สมมติท่านเปิดตอนนี้นะครับ ท่านก็สามารถเปิดได้นะครับ เปิดให้เพื่อนเล่นได้นะครับ แบบไม่ต้องใช้ Hamachi นะครับ แต่ต้องใช้ IP เครื่องนะครับ สมมุติท่านปิดเครื่องไปนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ IP ก็จะเปลี่ยนใช่ไหมครับ แล้วท่านก็ต้องเอา IP เครื่องให้เพื่อนใหม่นะครับ ทำแบบนี้แบบ เผื่อโดนยิงเครื่องเนี่ยครับ อันตรายมากครับ ก็ ใช้แบบ no IP นะครับ ท่านก็ไปโหลด no IP มานะครับ เข้าเว็บ no IP no IP นะครับ Google no IP โอเค ก็เข้าไปนะครับ ก็สมัครเรียบ ก็ให้ท่านสมัครนะครับ สมัครเสร็จก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ รหัสอะไรวะลืม ป้าป้าป้าใช่หรือเปล่า โอเคนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ host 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 นะครับ ก็ คลิกที่ add a host นะครับ add a host นะครับ ก็เขียนชื่อไปเลยนะครับ เขียนชื่อ IP ของท่าน เช่น Haxor โอเค Haxor จุด นี่ครับ จุด นี่ โอเค ได้หรือเปล่า โอเค create host นะครับ กด create host ไม่ได้นะครับ ชื่อซ้ำกันไป 1 2 3 5 6เรียบร้อย create ไปนะครับ ได้เปล่าได้นะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ดาวน์โหลด NoIP นะครับ ก็ดาวน์โหลดตัว เข้านะครับ ตัวเข้า NoIP คลิกดาวน์โหลดนะครับปึ๊บก็ติดตั้ง นะครับ แล้วก็เปิดเข้า NoIP นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ select host นะครับ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ อ่านมั่วๆซั่วๆเราไป ทำตามนะครับ แล้วก็ได้นะครับ ก็ติ๊กนะครับ ติ๊กที่ช่อง IP ของเรานะครับ ก็เซฟเข้าไป ปึ๊บนะครับ สมมุติท่านแบบไม่ชอบเปิด no IP นะครับ ท่านก็เอา IP เนี่ยครับ IP เครื่องตัวเองนะครับ ก็ต้องไปเช็คดูนะครับ ก็เข้าให้เพื่อนเข้านะครับ ก็ test เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนนะครับมาเข้าในเซิร์ฟนะครับ ก็ ขอตัดแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ก็จะมา test ให้ดูนะครับ ว่าเข้าเซิร์ฟได้หรือเปล่านะครับ ก็ เปิดเซิร์ฟนะครับ เอ้ย อันนี้ดีกว่าโอเค นะครับ IP นะครับ ก็เปิดเซิร์ฟแล้วนะครับ ต่อไปก็ ให้ IP กับเพื่อนนะครับ IP เพื่อน IP นี้นะครับที่สร้างไว้นะครับ Sky ไอ Earth IP แบบนึงไง IP H A H A X O R 1231456 IP in for โอเค เข้ามา โอเค นะครับ ถ้าจะให้คนอื่นเข้านะครับ ก็ต้องเอา IP นี้นะครับ ให้เพื่อนเข้านะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้ นะครับ เข้าได้แล้ว เย้ นะครับ ก็เข้าได้นะครับ ก็ มีอะไรสงสัยนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ โพสต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวตอบทุกคำถามนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอเค ออกเลย